สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Mech Arena ซึ่งหลายๆคนนั้นเรียกร้องมากๆครับ เมื่อไหร่พี่จะทำคลิป Mech Arena นะครับ เมื่อไหร่พี่จะ stream เกม Mech Arena วันนี้ฮะผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่าผมมีความคิดหนึ่งครับ คือผมจะมาจัดการ ไอ ดี ตัวเองครับ ให้มันแข็งแกร่งครับ โดยตอนนี้ผมมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเหรียญนะครับ A เครดิตนะครับตัวนี้ฮะ เหรียญ A เครดิตนะครับ A คอนเนี่ยนะครับ อยู่ แปดพัน กว่าๆครับ ตอนแรกผมจะเอาไปซื้อเอ่อคิดว่าจะเอาไปซื้อหุ่นนะครับผม ก็คือเจ้า เอ่อก็คือเจ้าอะไรนะลืมชื่อแล้วนะครับเอาเอาไปซื้อหุ่น แต่คราวนี้ครับผมรู้สึกว่าซื้อหุ่นมาแล้วก็ไม่ได้อัพครับ ปืนก็ไม่ได้อัพนะฮะเวลาเราเล่นเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ายิงใครก็ไม่ตายใช่ไหมแต่เวลาเราโดนเขายิงเนี่ยนิดหน่อยก็ตายแล้วอะไรแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ฮะผมจะมาอัพ ไอ ดี ตัวเองครับ ให้มีความแข็งแกร่ง แต่โดยแบบว่าจะไม่สนใจหุ่นใหม่นั่นเองนะก็คือไม่ใช่ไม่สนใจนะ จะเอาหุ่นเก่าๆให้เก่งขึ้นครับ เพื่อก้าวไปนะครับว่าด้านหน้าอย่างความมั่นคงและมั่นใจฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ เดี๋ยวผมว่าจะอัพเจ้าตัวนี้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสุดยอดฮะแพนเทอร์ดูแพนเทอร์ดิอัพอะไรได้มั่ง มีปืนครับผมที่ผมใช้บ่อยๆเนาะ มีปืนฮะ ตัวนี้อัพได้เปล่า ตัวนี้อัพได้ยัง เออตัวนี้ยังไม่มีครับ ผมจะไล่อัพให้หมดเลยนะครับผมไอตัวที่ผมคิดว่ามัน work work เล่นสนุกสนุกมันๆนะฮะ จะเล่นแบบหนักๆ Guardian นี่ครับผมบอกได้เลย มันหนุกแน่นอนครับ นี่อัปเกรดฮะหุ่นสีฟ้าครับหนึ่งพันนะฮะ พออัปเกรดไปแล้วจะมีเลือดห้าหมื่นเจ็ดนะครับผม แล้วก็ ช่องอาวุธก็จะเป็นยี่สิบฮะ เออ แล้วเราจะมีอาวุธยี่สิบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผม เออใช่ ก่อนจะอัพเราต้องไปคำนวณก่อนนะครับผมว่าเรามีอาวุธอะไรบ้างนะ เดี๋ยวอัพไปแล้วไม่มีอะไรใส่นะทุกคน เฮ้ย มันจะ มันจะลำบากกับเราอีกนะครับผม เฮ้ย เออ มันจริงนะครับเรื่องนี้ฮะ แต่ที่แน่ๆครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากอัพมากๆ แล้วผมอยากเล่นครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันโอเคนะ นะครับ แล้วก็มันก็สีสวยน่ารักด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เอ่อ ตัวนี้ผมไม่มีเหรียญนะครับ นี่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  อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่เอาค่อยว่ากันครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้ครับ เอเลสนะครับเกราะหนาครับ เจ็ดหมื่นเลยทีเดียวครับ จากสิบสองเป็นสิบหกนะ ตัวนี้ครับน่าอัพนะ ผมรู้สึกว่ามันน่าอัพมากๆเลยนะครับ จากสิบสองเป็นสิบหกได้เจ็ดหมื่นเนี่ยนะไปพิจารณาดูก่อนครับ ตัวนี้ตัวครับสตองเกอร์ครับผมสตองเกอร์นี่ก็น่าอัพฮะ จากสี่หมื่นเป็นหกหมื่นนะครับ จากสิบสองเป็นสิบหกเนี่ย แต่ปืนขนาดสิบหก สองกระบอกเราจะไม่ค่อยมีนะทุกคน ไหนดูดิดูดิดูวิธีขอดูวิธีครับ เป็นสิบหกฮะ อืม น่าสนใจครับเนี่ยทุกตัวเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะเจ้าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมเองก็น่าสนใจนะครับอัปเอทพันแปดครับเป็นสิบหกครับเลือดห้าหมื่นกว่า จะล้อเลื่อนคิวช็อตของเรานั่นเองครับ อืม เจ้าเหมียวมากวนอีกแล้วฮะแล้วก็ตัวนี้ฮะนี่ครับที่ผมบอกคือตัวนี้เป็นตัวที่ผม นะครับ โอ้โหอัปเกรดสองพันห้าเลยเหรอเนี่ย เจ้าชีตัสนะครับอัปเกรดสองพันห้าเลยเหรอ มันจะดุเดือดไปหรือเปล่าแต่ความแรงของมันนั้นก็หมื่นหกกันเลยทีเดียวนะความแรงทักษะพิเศษครับ แม่การจะอัปเดตนะครับผมการจะอัปเกรดแต่ละตัวนั้นมันดุเดือดเลือดพล่านครับไหนดูตัวนี้สิ ตัวนี้อัปเดตหมื่นกว่าครับเอ่อเป็นยี่สิบฮะไอแมงมุมสายสั้นในนะ เฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันครับผมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นพันเป็นถ้าอัปเดตพันกว่าพันกว่านี่ต้องเลือกตัว หุ่นเนี่ยเป็นแค่บางตัวครับ เดี๋ยวผมจะอัพเป็นบางตัวนะเอาตัวที่แบบว่าเราเล่นบ่อยๆแล้วก็มีความสามารถสูงๆครับ ให้ตัวนี้อัปเกรดไม่ได้เหรอเนี่ย ทำไมอ่ะ เจ้าเซฟไฟ ครั้งที่แล้วก็อ่านผิดไปทีครับเซฟไฟ เอ่อ อ๋อมันยังไม่มีการ์ดครับ นะ มันยังไม่มีการ์ดครับโอเคเราจะไปเริ่มต้นอัพที่อาวุธกันก่อนเลยครับเราจะไปดูอาวุธตัวไหนครับที่มันเหมาะสมที่จะอัปเกรดเราจะอัพครับ ดูตัวนี้สิ ขนาดแปดครับ อืมเราจะมาไล่อัพกันเลยฮะ เอาให้มันแรงๆครับผมโอ้โหไม่ยอมแล้วฮะเพราะว่า ขนาดสิบหกครับอ่ะ อย่างนี้อัพเลยครับผมเพื่อต้อนรับหุ่นใหม่ๆอีลุด โอ้ยปืนสามหมื่นสองเหรอ อืมดูก่อนครับมันก็ติดได้กระบอกเดียวอะสิ สิบหกนะครับ อืมเราต้องค่อยๆเน้นครับกระบอกใหญ่ๆยังไม่ต้องยังไม่ต้องอัพก็ได้ฮะมันแรงครับ นี่นี่สิบสิบสองครับ สิบสองตัวนี้น่าอัพครับ ผมอัพไปแล้วสี่หมื่นสี่สองร้อยนะครับผม อ่าตัดสินใจไม่ถูกเลยครับผมว่าจะอัพอะไรดีนะครับอันนี้ยังไม่มี ส่วนใหญ่เราปืนเราต้องติดสิบหกกับยี่สิบเพราะฉะนั้นต้องเราต้องอัปเกรดปืนขนาดสิบขนาดหกขนาดแปด ให้เยอะๆครับนี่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  สามหมื่นกว่า เอ้ย หนึ่งนัดสามหมื่นหกนัดแตก ระดับสิบมีกระบอกเดียวครับ ดิสแปด ไอ้ปืนนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้เจ็บ เจ้าเหมียวกวนครับผม เจ้าเหมียวกวนตลอดเลยนี่ระดับแปดครับดูที่อัพเท่าไหร่ อัพสองหมื่นโอ้โหหมื่นเจ็ดเองอะความแรงอะ อืมตังค์ก็หมดพอดีครับ เฮ้ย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 เจ้าเหมียว ครับตัวนี้อุ้ยแปดร้อยครับ ต้นใหญ่ก็ยังไม่มีการ์ดแต่เราต้องไปเล่นครับ ตัวนี้ฮะเป็นเท่าไหร่ฮะ สามหมื่นครับพันกว่าเลยอะโอ้โหแพงฮะแพงแพงแพงตัวเนี้ย พันกว่าครับสี่หมื่น ระดับแปด สี่หมื่นสามยิงลงไปก็แปดหมื่นครับผม เฮ้ยพิจารณาต้องดูครับต้องดูครับจรวดพุ่งฮะ ระดับแปดครับ แปดพัน อะไรอะความเสียหายต่อกระสุน มันก็ดูเบาๆนะทำไมเวลาเราเราโดนเขายิงแล้วมันดูรุนแรง นะครับ อ่ะโอเค ไล่ดูกันครับผมเพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะฮะเพราะว่าเฮ้ยเท่าไหร่ครับอืม ไม่งั้นเราจะอัปเกรดผิดตัวนะครับผมผิดฝาผิดฝั่งแล้วมันจะทำให้เราลำบากครับ สองหมื่นหนึ่ง ลูกซองขนาดแปด น่าสนใจครับอัพตัวนี้ฮะ มาแล้วครับผมหนึ่งดอก ห้าครับ ใช้เท่าไหร่ฮะ สองร้อยครับเอาไหมเอาไหม เอาเลยครับ สองร้อยครับอัพลูกซองฮะ นี่ครับจัดไปฮะ อัพลูกซองครับนี่เท่าไหร่ฮะ อุ้ยห้าร้อยครับ อ่าอัพมาก่อนหนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวต่อไปครับไล่ดูกันครับ ระดับหกครับ ตัวนี้แรงอยู่แล้วไม่ต้อง อืม ขนาดสี่ โอ้โหเป็นหกพัน หกพันนะครับผมขนาดสี่และขนาดแปดทำไมมัน ทำไมมันถูกเอาขนาดแปดทำไมมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย แปดพัน สองร้อยเอาไว้มีการ์ดดีกว่าครับเปลือง ต่อไปฮะไปอัพหุ่นกันเลยครับ นี่ ตัวนี้ครับ สายลุยครับแน่นอนฮะ อัพครับตั้งไม่สนใจครับพันกว่าครับนี่ข้ามขั้นกันไปเลยฮะ แบบนี้ครับ สวยๆครับหนึ่งดอกก่อนครับขั้นต้น เอามาขายครับแพงไม่ซื้อ ต่อไปครับเซฟไฟ อัพได้ไหม เออ พันกว่าไม่ก็ไม่เอาครับแพงอย่างนี้อย่างนี้แพง มีตัวไหนอีกไหมครับ ตัวนี้ครับเพนเทอร์อัพได้ไหม พันกว่าเลยครับผม แพงครับงั้นอัพปืนของเจ้าแพนเทอร์ครับ ระดับสิบสองฮะ เก้าร้อยก็เป็นหกหมื่นจัดไปดิเอาให้แรงหัวทิ่มไปเลยฮะนี่ พอโดนแบบนี้ยิงทีไรนี่เจ็บปวดรวดร้าวครับร่างกายนี่ พันกว่าเลยครับผมอีกสี่หมื่นครับยิงรวมกันเป็นแสน นะครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใจเย็นๆไว้ลูกพ่อใจเย็นไว้ลูกพ่อ ยังไงมันก็ตายครับอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้ครับสิบสองครับยิงหกหมื่น ตัวนี้ยิง ระดับแปดเข้าไปครับยิงสี่หมื่นครับสองอันรวมกันเป็นแสนครับ หุ่นตัวไหนก็ทนไม่ไหวแล้วฮะงานนี้ครับ โดนเข้าไปนี่หัวร้อนแน่นอนเหมือนเราเลยครับผม <laughs> ปืนตัวนี้ครับอัปเกรดหน่อย ระดับหกครับโอ้โหพันกว่าครับยิงสองหมื่นสี่โอ้โห ทำไมมันแพงยังเลยอะ พันกว่าเลยเหรอ พันแปดเลยนะ อือหือ ยิงสองหมื่นสี่ อืมทำใจไม่ได้เลยนะครับผม เก็บไปอัพหุ่นครับให้มันเพิ่มก่อนนะ ต่อไปเรามาเพิ่มหุ่นตัวนี้ครับ ตัวที่ผมบอกว่าน่าเพิ่มฮะ นี่ครับไล่เพิ่มหุ่นครับ ปืนช่างมันก่อนฮะ เดี๋ยวเหลือแล้วค่อยจัดการครับตอนนี้เหลือห้าพันแล้วครับ ตอนจะซื้อเจ้ารีบอกทุกคนตอนแรกผมจะซื้อเจ้ารีบอกครับแต่ผมไม่ซื้อแล้วนะ มาอัพหุ่นครับสตองเกอร์ครับเนี่ยหุ่นดีๆอย่างเงี้ย เราแทนที่จะเอาไปเล่นได้ครับกลายเป็นเล่นไม่ได้ครับสิบหกครับโอ้โหแต่ใช้ปืนสิบหกปืนแปดหมดเลยนะทุกคน เอาสตองเกอร์ครับมันเพิ่มความสามารถมันแรงนะ เออตัวนี้ครับขอดูอีกทีนะทุกคน สองจิตสองใจนี่พันแปดเหมือนกันครับเจ็ดหมื่นนะ สิบสองเป็นสิบหกเดินช้าไปนิดนะครับผมแต่มีโล่ที่แข็งแกร่งฮะ เอาตัวนี้ครับ เอเลสฮะสายแทงไว้ก่อนครับ เน้นแทงครับเน้นแทงครับจัดไปหนึ่งตัวแล้วครับผม เอเลสแล้วตามด้วยแน่นอนครับ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เจ้าคิวช็อตครับผม คิวช็อตเป็นห้าหมื่นสองนะจากสิบสองเป็นสิบหกอีกแล้ว ความแรงสองหมื่นเก้าครับคิวช็อตหมื่นแปดเอ้ยพันแปด พูดผิด คิวช็อตผมไม่ค่อยได้ใช้เล่นนะนะ ผมไม่ค่อยชอบมันครับ ไม่เอาผมพูดตามตรงว่าผมไม่ค่อยชอบผมชอบหุ่นแบบเดินได้แบบนี้ เป็นสิบหกเป็นหกหมื่นครับ พลังชีวิตหกหมื่นหนึ่งช่องปืนเป็นสิบหกจัดไป Stronger ครับ skill มันโหดนะฮะมันต้องเอาครับตอนนี้เหลืออยู่ สองพันสองร้อย เหรียญแล้วนะครับผมเป็นไงจัดเต็มไหมโหดปะล่ะ นี่ครับ อัพแบบนี้กันเลยฮะถ้าคุณไม่โหดแล้วมันจะโทษใครได้ครับผม โทษใครไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอัพเอาการ์ดอัพอีกทีครับ อ่ะคลิปนี้ผมอัพเกรดแบบเต็มๆแล้วนะครับผมต่อไปครับไอ้ตุ้ยลืมดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ฮะที่ผมจะที่ผมบอกว่าผมชอบครับเจ้าชีตาร์ครับ ผมอยากอัปเดตเทนกูมากกว่านะครับผมแต่ว่า เหรียญไม่พอครับผมหกร้อยโอ้โห เป็นสี่หมื่นหกเลยนะ อืม หรือจะดันดีครับผมมันเล่นดีมากนะเจ้าเทนกูครับ อืม เจ้าเทนกูนะครับผม มันติดปืนลูกซองขนาดสี่ครับ อยากให้มันแบบเก่งๆนะครับผม <laughs> โอเคนะมีปืนไหนอัพอีกไหมเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่นะ ยังไม่มีการ์ดครับโอเคเดี๋ยวจะไปดูเจ้าชีตัสครับว่ามันเท่าไหร่ถ้าตังถ้าพอผมจะอัพนะรู้สึกว่ามันจะไม่พอแล้วนะเนี่ย ชีตัส เอ้ยเจ้าชีตัสอะไรนั่นสองหมื่นห้าครับ ไปสองพันห้าพูดผิดขอจะเรียกสองหมื่นห้าอยู่เลยสองพันห้าเพราะฉะนั้นเราไปเก็บเงินกันก่อนนะ นะครับเสร็จแล้วก็จะมาอัพโอเคครับผมสำหรับการอัพ ไอ ดี ครั้งนี้ครับหุ่นแต่ละตัวของผมนั้นก็ มีความแรงความแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเอาไปสู้กับเขาได้สูสีดูดีแล้วครับผมงานนี้ฮะ โดยเฉพาะเจ้าแพนเทอร์ครับตัวโหดของเราครับเฮ้ยตรงนี้อัปเกรดนะครับผม โอ้โหพันสองครับแหม มันเพิ่มมาอีกสามพันนะทุกคนไม่ต้องแล้วครับผมอันใหญ่อัพแล้วนะ นี่ครับตัวโหดของเราคือเป็นตัวเต้าแพนเทอร์เลยนะปืนดักครับ แล้วก็เป็นเอเลสครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเข้ามาครับ เอเลสของเรานั้นเป็นสิบหกแล้วนะครับผม เออนี่เปลี่ยนเลยครับ เจ้าเอเลสของเราได้รับการอัปเกรดเป็นสิบหกแล้วครับผม อืมไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่ อัปเกรดเป็นสิบหกแล้วครับผม ติดตั้งฮะ นะครับ เอามาโชว์ไว้ก่อนครับสิบหกครับ แทนเทนกูครับเรียกได้ว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวครับเจ้าเซฟไฟนะครับผม เออแล้วมีเจ้าสตองเกอร์ครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเปรียบกับสตองเกอร์ดูนะครับสต็อกเกอร์หรือสตองเกอร์ผมอ่านสต็อกเกอร์ผิดหรือเปล่าเนี่ย ก็เรียกได้ว่าจัดหนักครับคลิปนี้ไม่ได้เล่นให้ดูแน่นอนครับแต่ว่า เอามาให้เพื่อนเห็นครับว่าผมนั้น ได้ทำการพัฒนา ไอ ดี ตัวเองแล้วครับสตองเกอร์แข็งแกร่งกว่าครับผมหกหมื่นกว่านะเออเอาดี สิบหกแล้วด้วยครับนี่ อาวุธเป็นสิบหกแล้วด้วยครับ อ้าวอะไรอะ ผมเอาสตองเกอร์ออกมาไม่ใช่เหรอ สตองเกอร์สตองเกอร์เอ๊ะ อะไรอ่ะผมงง ผมกดอะไรไปเมื่อกี้ ออกไปแทนตัวนี้โอ้โหไปแทนตัวนี้เฉยเลย นะครับ ครับไปแทนตัวนี้ครับ หกหมื่นกว่า อ่ะติดโชว์โชว์ไปก่อนนะครับผมส่วนเจ้าตัวนี้นี่มันก็แรงอยู่แล้วนะครับผมปืนมันแรงครับเนี่ยแปดหมื่นกว่าถือว่าใช้ได้ระดับสิบหกเหมือนกัน โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนนะเอามาให้ดูครับคลิปต่อไปมันแน่นอนนะฮะ บ๊ายบายสวัสดีครับผมผมอัปเกรดเต็มที่แล้วครับผม